มาครับผมวันนี้ จะมาสาธิต ในการใช้นะครับนี่วิธีกัดสนิมนะครับ กัดสนิมนะครับโดยใช้ ไฟฟ้านะครับ กัดเอานะครับผม นี่ครับผม อันดับแรกนะครับ เพื่อเป็นการ ไม่เสียรูปชิ้นงานนะครับ แล้วก็ใช้ไฟฟ้ากัดเอาก็ได้นี่ อันนี้เป็น ชิ้นอะไหล่มอไซค์ครับอลูมิเนียม นี่นะครับผม ทำแบบนี้นะครับนี่ จุ่มลงไปในน้ำ น้ำก็กะเอานะครับแล้วก็ ส่วนต่อมาก็คือ สิ่งที่ต้องใส่น้ำก็คือ เห็นนะ ถ่ายคลิปแบบเรียวๆนะครับ อันนี้ครับผม เกลือนะครับเกลือแกงนี่แหละทั่วไป นะครับเกลือ หรือว่าจะใส่ไอ้ ผงเบกกิ้งโซดาลงอีกก็ได้นะครับ หรือว่าผงซักฟอกสามอย่าง หรือจะใส่เกลืออย่างเดียวก็ได้ ใส่แล้วก็ชิมน้ำไปเรื่อยนะครับจนจนกว่าน้ำจะมีความเค็มนะครับคือแบบเค็มแบบปลาแรมปลาแรม ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ส่วนระบบไฟนะครับระบบไฟก็จะจะใช้เป็น ตัวนี้ครับเป็นเครื่องชาร์จแบตนะครับ หรือใครมีพวกแบตสวงสว่านนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ สิ่งที่สำคัญนะคือ การ ต่อขั้วนะครับผม หันมาดูฝั่งนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นชิ้นงานนะครับผมอย่าให้ ขั้วมันชนกันนะครับเราก็ต้องมัดชิ้นงานไว้แบบนี้นะครับผม ส่วน ชิ้นนี้นะครับเราจะใช้ขั้วลบนะครับ นี่เป็นขั้วลบ คีบนะครับผม คีบชิ้นงาน ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้วลบนะครับผมส่วน ขั้วบวก นี่ครับ ขั้วบวกจะใช้เป็นแท่งเหล็กหรือว่าอะไรก็ได้ครับผมวางไว้ข้างๆกระมัง แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขั้วบวกครับผม เป็นขั้วบวก แล้วเราก็คีบลงไปเลยครับผม ปั๊บ นี่ครับผม จะเห็นนะครับว่ามันเริ่มเดือดนะครับนี่เห็นไหม มันทำปฏิกิริยานะครับกัดสนงสนิมกัด อันนี้เป็นชิ้นอลูมิเนียมนะครับ แต่ผมก็กัดได้ไม่นานนะเดี๋ยวผมก็เอาเอาออก กัดนานมันจะ อะไรล่ะ เปื่อยหมดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ ยังไม่เคยกัดอลูมิเนียม แต่ว่าเหล็กอะเหล็กปล่อยนานๆได้นะครับผมไอ้ตัวที่เป็นชิ้นเหล็กเนี่ยที่มันเป็นสนิมเนี่ย อ่าพวกอันนี้มันเป็นมอไซค์เนาะพวก ตีนเบรกนะครับพวกเอ่อที่พักเท้าพวกเนี้ยขาตั้งคู่เนี่ยที่มันเป็นสนิมเนี่ย เอามาใส่ได้นะครับผม ก็นี่นะครับเป็นที่ชาร์จแบตเนาะ ที่ชาร์จแบตหรือว่าแหล่งจ่ายไฟอะไรก็ได้ครับสิบสองโวลต์หรือว่ามากกว่านะครับแต่อย่าเกินห้าสิบโวลต์นะครับ ขั้วลบนะครับขั้วลบคีบ ขั้วลบคีบจุดที่จับชิ้นงานนะครับส่วนขั้วบวกเป็นแท่งเหล็กนะครับจิ้มลงไปในน้ำครับผมแบบนี้นะครับ ระวังอย่าให้ชนกันนะครับชนกัน มันจะช็อตนะครับผม ดูสักพักนะครับผมก็ น้ำย้อนแสงไหม จะมีปฏิกิริยานะครับผมเห็นไหม มันจะเดือดนะครับเนี่ยมันจะเดือด นี่เห็นไหมมันจะเดือดเดือดแล้วนะ แล้วก็ไอ้ส่วนที่มัน เนี่ยมันก็จะเริ่มขาวแล้วไหมนี่นี่นี่เริ่มขาวแล้ว เนี่ยตรงที่มันกัดเนี่ยก็ก็ก็จะเริ่มขาว อันนี้กัดให้มันกัด ก็ไม่เพื่อมันให้มันเสีย เนี่ยนะครับเสียรูปแบบชิ้นงานนะเนี่ยนี่กล้อง เออเหี้ย เพื่อไม่ให้มันเสียรูปของชิ้นงานนะครับผม ก็ลองเอาไปทำดูนะครับผมครับ ขอบคุณครับผมลองทำตามดูนะฮะ